วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถ MPV สุดหรูที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในญี่ปุ่นและตลาดเมืองไทย กับ Toyota Alphard ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีโดยยังคงความโดดเด่นในเรื่องความสะดวกสบาย การโดยสารที่หรูหราและคุณภาพระดับพรีเมียม ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว และสำหรับผู้บริหารที่ต้องการความสง่างามในทุกการเดินทาง เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Toyota Alphard ปี 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความทันสมัย และเสริมความหรูหราอย่างชัดเจน ด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ 3 มิติที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด เพิ่มความดุดันและความแข็งแกร่งตามแบบฉบับรถพรีเมียม MPV เส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบให้ลื่นไหล สะท้อนความหรูหราร่วมสมัย ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่แบบ Dual Beam ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวแบบ Sequential ที่ช่วยเพิ่มความหรูและความโดดเด่นขณะขับขี่ในเวลากลางวัน ด้านท้ายของรถออกแบบให้มีความสมดุลกับด้านหน้า ด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์แบบ Horizon Strip ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเพิ่มความกว้างของตัวรถในมุมมองสายตา ล้ออัลลอยขนาด 17-19 นิ้วในแต่ละรุ่นย่อยเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่พร้อมเส้นโครเมียมที่ตกแต่งรอบคันอย่างลงตัว ประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีทั้งสองข้างช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารเข้าออกได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้บริหารที่ต้องการความสะดวกและรวดเร็ว ในส่วนของขนาดตัวรถ Toyota Alphard 2025 มีความยาวประมาณ 5 เมตร ความกว้างประมาณ 1.85 เมตร และความสูงกว่า 1.95 เมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและโปร่งโล่ง เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลโดยไม่รู้สึกอึดอัด เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Alphard 2025 การออกแบบเน้นความหรูหราและกลิ่นอายของความพรีเมียมตั้งแต่แอร์วอล์กแรกที่ก้าวเข้าไป วัสดุตกแต่งภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูง พื้นไม้ลายหรูหรือวัสดุเมทัลลิกขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกเบาะโดยสารเป็นแบบ captain seat สำหรับแถวที่ 2 พร้อมระบบปรับไฟฟ้าพนักพิงขาและระบบนวดในตัวเพิ่มความสะดวกสบายในระดับ First Class ระบบแสงสว่างในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายขณะเดินทาง แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบควบคุมผ่านเสียง ระบบเสียงภายในใช้ลำโพงคุณภาพสูงจาก JBL พร้อมเทคโนโลยีเสียงรอบทิศทาง 3D Sound Surround ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือชมภาพยนตร์ก็ให้ประสบการณ์ที่เหนือระดับ เบาะแถวที่ 3 ยังคงความกว้างขวางพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซน 3 จุดเพื่อให้ความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่ง หลังคาแบบ panoramic moonroof 2 ตอนเพิ่มความสว่างและเปิดมุมมองกว้างขณะเดินทาง มาดูกันที่ด้านสมรรถนะ Toyota Alphard 2025 มาพร้อมขุมพลังแบบไฮบริดเป็นหลักโดยในรุ่นมาตรฐานจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 250 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ eCVT ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้า และแบบ E4 หรือขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับรุ่นท็อปทำให้สามารถขับขี่ได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบในเมืองหรือทางลาดชันต่างจังหวัด นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตร Direct Shift พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะให้กำลังแรงขึ้นกว่า 275 แรงม้าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะในการเร่งแซง และขับขี่ทางไกลอย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนใหม่แบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และแบบ double wishbone ด้านหลังให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงขณะเข้าโค้งหรือขับในความเร็วสูง ระบบควบคุมการทรงตัวและการเบรกถูกอัปเกรดให้ตอบสนองอย่างแม่นยำมากขึ้น ลดอาการโคลงในห้องโดยสารได้ดี เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างของ Alphard 2025 ซึ่งมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยอ่านป้ายจราจร ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมกล้องรอบคันแบบ 360 องศา ระบบ Driver Monitoring System ที่ติดตั้งกล้องสแกนใบหน้าเพื่อเตือนผู้ขับเมื่อมีอาการง่วงหรือละสายตาจากถนน เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเสริมความปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นโตโยต้ายังเพิ่มระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย รวมถึงระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจสอบสถานะรถ สั่งล็อกหรือปลดล็อกและสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลได้ ในด้านราคาจำหน่าย Toyota Alphard ปี 2025 แบ่งออกเป็นหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นจากรุ่นพื้นฐานเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดราคาประมาณ 3,999,000 บาท รุ่นกลางที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ E4 อยู่ที่ประมาณ 4,500,000 บาท ในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตรพร้อมอุปกรณ์ครบครันและระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบจะมีราคาสูงสุดที่ประมาณ 5,290,000 บาท ทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ตกแต่งภายใน สีตัวถังและออปชั่นเสริมอื่น ๆ สรุปแล้ว Toyota Alphard ปี 2025 เป็นรถ MPV ที่สมบูรณ์แบบในทุกด้านทั้งดีไซน์ภายนอกที่หรูหราห้องโดยสารที่เงียบสงบและกว้างขวาง เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นใจ และระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้ Alphard ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ต้องการรถครอบครัวระดับพรีเมียม ขอบคุณที่รับชม Auto Week หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ